สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนเนาะครับเนาะมื้อนี้พ่อพ่อกับเบตะ Channel อีกคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ตามมามากินเมนู ตำซั่วเล็บมือนางพี่น้องเอ้ย เป็นเมนูที่แบบโอ้ยขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยตำเรื่องตำนี่เนาะ เผ็ดๆเดือดๆเลยครับมื้อนี้แซ่บๆโลดละ คิดว่า นะครับ ใส่กับผักหลายๆเบิ่ง ผักเก็บอยู่ข้างหลังเฮานี่แหละครับ เบิ่งชะอมงามๆเลย กวางตุ้งโอ้ยจะแม่นผักอีหยังแน่ แต่ตากับบ่ฮู้จักชื่อปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มามาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ โอ้ยเป็นตาคักหลายเด้ มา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  โอ้ย ช่วงบรรยากาศแดดฮ้อนๆครับมื้อนี้ตอนเที่ยงครับพี่น้องครับ โอ้ย ตำซั่วเล็บมือนาง อืม บ่ผิดหวังอืมน้ำลายก็เส้นเลยบัด บ่ผิดหวังครับพี่น้อง เผ็ดแซ่บอีหลี มื้อนี้ตำพริกแห้ง ล้วนๆครับบ่มีพริกสด ไอ้ตาบ่ได้ใส่พริกสดครับมื้อนี้ พริกแห้งสี่สิบเม็ดพี่น้องเอ๋ย บ่กล้ากินถึงร้อยเม็ดคือเพิ่นดอก บ่กล้ากินถึงเป็นกิโลคือเพิ่นดอก แต่ว่ามื้อนี้สี่สิบเม็ดครับ อืม โอ้สุดแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อทานบักใหญ่หนึ่งมาซอยตาเด้อ อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็น กวางตุ้งอหย่างเนาะครับเนาะ กวางตุ้งฮ่องเต้บ่เพิ่นว่า ปลูกอย่างเดียวพี่น้องบ่ฮู้จักซื้อดอก อืม เบิ่งแล้วเล็บมือนางพี่น้อง อวบอวบ พอดีคำ โอ้ถาดใหญ่อีหลีมื้อนี้ แบบแบบนี้ อาจารย์ก็บ่ฮู้จักว่าเป็นสลัดอีหยังเนาะครับเนาะ <laughs> บ่เก่งเรื่องผักพี่น้องแต่ว่า กินได้ เบิ่ง เผ็ดเดือด อืม เบิ่ง ซั่วข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ยตำซั่วข้าวปุ้น เล็บมือนาง กฐินครับยอดกฐิน ตาตัดต้นเพิ่นโอ้โป่งงามคัก แซ่บๆจี๊ดๆจัดๆนำกันครับพี่น้องครับ ในช่วงเที่ยงเนาะครับเนาะ พี่น้องในเหตุการณ์เหตุงาน รู้สึก แบบ ง่วงๆโอ้จัดแบบเบต้านี่ คักหลาย อืม เบิ้งแดงๆพี่น้อง โอ้ผักใหม่ๆสดๆกับหวานดีเลยครับ แต่ต้องขอโทษขออภัย พ่อแม่พี่น้องเด้อครับที่กินบ่สุภาพกินบ่มะลุ่มซุ่มห้วยก็ได้ อันนี้จะนั่งซัดผู้เดียวกับสิประมาณนี้เนาะครับพี่น้องเนาะแนวมันแสบแห้ง อืม อืม สลัดหัวเดียว หัวบักใหญ่ มื้อนี้จะหนักที่สุดครับตั้งแต่อ้ายต๊ะ เฮ็ดคลิปมา เนาะครับเนาะเบิ่ง ถาดบักใหญ่เลย เบิ่งพริกพี่น้องเบิ่ง อืม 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 อิหยังมันสิคักปานนี้พี่น้องเอ๋ย เผ็ดแซ่บ อือหือ มาแล้วครับเหงื่อ ฝัดออกมาแล้ว อืม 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 ไปละครับพี่น้องผม โอ้ย ไม่ไหวแล้วสุดยอดอีหลี ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว สุดยอดสุดยอดมื้อนี้ตาต้อง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมมาเป็นกำลังใจให้ตาเนาะครับเนาะ และตาขอขอบคุณหลายๆครับผม โอ้คักหลาย มื้อนี้ตาลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ โอ้ สุดสุดยอดยอดมื้อนี้